ฝากด้วยนะ อ่ะ อ่ะห้าสี่สามสองไปเนาะอ่ะเฟิร์นจ๋าวันนี้ Lazada สิบเอ็ด สิบเอ็ดครับความพิเศษแบบเซลล์สุดยิ่งใหญ่อลังการแห่งปีเลยเป็นไงบ้างครับ
อา ก็อย่างที่ทุกคนทราบนะคะ Lazada สิบเอ็ด
ค่ะ
สิบเอ็ด เนี่ยมันเป็นเซลล์ที่ลดกระหน่ำที่สุดแล้วในรอบปีก็อยากชวนทุกคนมาช็อปกันเยอะๆค่ะ
เออ
แล้วก็มาร่วมงานตรงนี้ได้นะคะ ที่ลานพาร์คพารากอนค่ะ ก็มีบูธกิจกรรมมากมายเลย แล้วก็เก็บสแตมป์สะสมได้ทั้งคูปองส่วนลดได้ทั้ง LazBonus ที่ลดสูงสุดถึง หนึ่งหมื่น บาทค่ะ ก็ตั้งนาฬิกาปลุกนะทุกคนกดของ Add to Cart แล้วก็เตรียมจ่ายตังค์กันให้พร้อมค่ะใบพร้อมมาก
อย่างมีโค้ดพิเศษสำหรับเฟิร์นด้วย
ของใบก็มีโค้ดพิเศษค่ะ
อ่า
ใบเฟิร์น สิบเอ็ด สิบเอ็ด แล้วก็โค้ด ซี โอ ดี อี นะคะ ทุกคนใช้เป็นส่วนลดกันได้ค่ะ
จ้ะอืมปกติ item อะไรที่เราชอบแบบเลื่อนกดดูใน Lazada อะไรครับ
ช่วงนี้อินกับ LazBeauty ของ Lazada มากค่ะ
เออ
ถ้าทุกคนเคยเข้าไปจะเห็นว่าเขามีแบบเทรนด์สวยต้องลองนะ ให้สาวๆ อย่างเราแบบมีแรงบันดาลใจในการแต่งหน้าแต่งตัวทำผมเยอะแยะไปหมดเลย ก็ไปดูใน LazBeauty กันได้ค่ะ ไม่ว่าจะแบบชอบไอเทมทำผมแต่งหน้าแต่งตัวเนาะ สาวๆ น่าจะชอบค่ะ
จ้ะอ่ะฝากหน่อยครับสิบเอ็ด สิบเอ็ด Lazada ครับ
ค่ะ ก็เซลล์ใหญ่ส่งท้ายปีของ Lazada อย่างนี้ก็พลาดไม่ได้นะคะทุกคนก็ Add to cart แล้วช็อปเลยนะคะทุกคน
อ่ะเฟอร์
และ
ล่าสุดเพิ่งกลับจากสิงคโปร์มาใช่ไหม
ล่าสุด
ใช่ ใช่
อ่า
อ่าไป
ค่ะ
เป็นเป็นทริป
ทำอะไรมาเนี่ย
ไปทำงาน ใช่ค่ะ
ไปเป็นคู่
เป็น
ไปเป็นทีมเลยดีกว่าค่ะ สองทีมฝั่ง
อ๋อ
ฝั่งนายด้วย แล้วก็ฝั่งเฟิร์นด้วย
เออคือเป็นแบบลูกค้าที่แบบผู้โชคดีอะไรประมาณนี้
ไม่ค่ะ ก็คือไปถ่าย ถ่ายงานให้ที่นู่นแหละค่ะ
ไปถ่ายงานอ๋อ
ใช่ สามวันค่ะ สามวัน
สามวันทำงานจริงกี่วันคะเฟิร์น
และ
ทำงานวันกว่าๆค่ะ ใช่ แต่ว่าเรา เราเฟิร์นไปก็ค่ำแล้วของวันแรก แล้วไปอีกวันหนึ่งก็ทำงาน ค้างคืนหนึ่งแล้วก็กลับมาเลยอย่างเงี้ยค่ะ
อันนี้เป็นงานคู่ล่าสุดที่เราไปต่างประเทศด้วยกันใช่ไหมคะ
เป็นงานคู่ล่าสุด
ใช่ค่ะ ใช่ล่าสุด
เป็นไงคะพอไปทำงานคู่ที่ต่างประเทศ
สนุกนะ เหมือนว่าเราก็แบบไม่ค่อย ไม่ค่อยมีเวลาเนาะทั้งคู่ การได้ทำงานด้วยกัน แล้วได้ไปต่างประเทศด้วยกันด้วย มันเลยยิ่งแบบ เออ ได้ใช้เวลา
ได้มีโอกาสไปเที่ยวนอกเหนือจากทำงานเสร็จไหมคะ
ไปเที่ยวอะไรอย่างนี้ไหม
ไม่มีโอกาสได้ไปเที่ยวเลยค่ะ ไปแค่นั่งทานข้าวอะไรอย่างงี้กันมากกว่า เพราะเวลามันก็กระชั้น แต่จริงๆ แค่นี้ก็ happy แล้วค่ะ ทั้งสองทีมเลย
ทริปนี้มีงอนมีอะไรกันด้วย
ไม่ได้งอน
เห็นเขาบอกว่านายงอนเรา
เขา
เออ
ยังไงคะ
อันนี้ยังไงเฟิร์นจ๋า
อันอันนั้นมันเป็นมันเป็น เขาเรียกว่าอะไรอะ ของเวทีของกิ้นเขา คอนเสิร์ต จริงๆ เขาก็บอกว่าเขาไม่ได้ขี้งอนขนาดนั้นนะ มีแต่คนไปแซวเขาว่าแบบเขาขี้งอน จริงๆ เขาก็ไม่ได้ขี้งอนขนาดนั้นค่ะ แต่มีบ้างแค่ไม่ชอบให้ไปเที่ยวต่างประเทศนานๆ
เขาไม่เขาเราไม่ชวนเขาไปด้วยหรือเปล่าเขาเลยงอน
ก็ไม่
เขาทำงาน ตัวเขาก็ถ่ายละครอยู่ทุกวันเหมือนกัน อะไรอย่างเงี้ย จริงๆ มันไม่ได้งอนจริงหรอกค่ะ มันเป็นสคริปต์อะไรอย่างเงี้ยใช่
เป็นเออ
เป็นทางมุก
แล้วปกติเขาเป็นคนที่งอนไหมเฟิร์นเวลาอยู่กับเรา
ไม่ค่อยค่ะไม่ค่อย
เออ
แต่ล่าสุดที่เห็นลงรูปคู่ไม่ใช่ว่างอนเองง้อเองใช่ไหม
เอ๊ะ
ไม่ ไม่ <laughs> เขาก็อยู่เขาก็ชวนถ่ายเซลฟี่
เออ
จริงๆเราก็จะถ่ายรูปเล่นเก็บเอาไว้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่เซนนี่เขาลง
เออ
ก็ที่เขาลงอะค่ะ
จะมี
เอ่อ ของเราเหรอ ของเรา ของเรา เดี๋ยวดูก่อนค่ะ ถ้าลงงานได้ครบแล้วก็อาจจะลงรูปเล่น
เออ
เหมือนแฟนๆก็ค่อนข้างใจใจฟูเพราะว่าหลังๆไม่ค่อยเห็นรูปคู่เราเลย
หลายคนแบบเออภาพ ไม่เออรูปคู่กันเท่าไหร่
เออแต่หลังๆนี้คือต้องบอกว่าช่วงนี้หนูเปิดละครสองเรื่องแล้ว แล้วก็ของเขาด้วยอ่ะ มันก็เลยช่วงนี้เวลาเจอกันค่อนข้างน้อยมากค่ะ แต่ไปทำงานด้วยกันอย่างเงี้ย ก็จะมีโอกาสได้เห็นรูปคู่ได้อะไร
เอ
ก็
ที่จริงมีทองมีถ่ายอะไรไว้ค่อนข้างเยอะไหมเฟิร์นโครงคู่ของเรา
หลังๆก็ไม่เยอะแล้วค่ะ เพราะว่าอย่างที่บอกว่าพอเราทำงานเยอะอะเนาะตอนนี้มีโอกาสได้ทำงานด้วยกันก็เลยเนี่ยได้เห็นรูปได้เห็นอะไรใช่
หลังจากนี้จะมีทริปอีกไหมคะเฟิร์น
อยากมีค่ะ แต่ว่ามันก็ด้วยแบบคิวมัน แน่นทั้งคู่เลยจริงๆค่ะ
อืม
งานแบบงานได้แบบนี้ความหวานลดลงไหมคะเฟิร์น
งานเรา
ก็ส่วนใหญ่เป็นโทรคุยค่ะใช่ก็โทรคุยกันตลอด
หรือเป็นเพราะว่าเราไม่ค่อยลงรูปคู่เขาเขาเลยงอนเราเขาก็เลยลงเองเพราะทริปสิงคโปร์ก็ยังไม่เห็นรูปเราลงนะ
เดี๋ยวลงเดี๋ยวลงมันยังมีงานค้างอยู่แต่ว่าแต่ว่าเขาไม่ได้งอนเดี๋ยวเขาก็หาว่าแบบบอกว่าเขางอน
อ๋อ เออ
นะ
เขาไม่ได้งอนเขาไม่งอนเขาไม่เคยงอนหรอกค่ะ
อ่ะเขาไม่งอนแต่เรางอนไหม
เราก็มีบ้าง
บ้า
นิดหน่อยอะไรเงี้ยแต่ไม่ได้คือด้วยความที่เราเข้าใจกันเป็นเพื่อนกันมาก่อนด้วยแหละมันก็จะค่อนข้างเข้าใจกันว่าอ๋อนี่ทำงานเป็นอย่างงี้คุยกันแล้วก็มีอะไรเราก็สื่อสารกันตรงๆทุกอย่างอะไรเงี้ยมันก็เลยไม่ค่อยแบบงอนง้ออะไรกัน
เออ
อ่ะ
ช่วงนี้ก็คือยังงานแน่นกันอยู่ทั้ง
เอายัง
อย่างนั้นกันอยู่เนาะ
คู่เหรอ
แน่นขึ้นด้วยค่ะมันก็เลยแบบต่างคนต่างพอมันมันละครมันเปิดอะเนาะมันก็จะแบบหาจังหวะไปไหนมาไหนด้วยกันยากหน่อย
แต่แต่อย่างเฟิร์นก็งานอีเวนต์ค่อนข้างบูมเดี๋ยววันนี้ก็ไปต่อเลยอะไรอย่างเงี้ย
อาวันนี้มีต่ออีกงานหนึ่ง
เยอะประมาณไหนถึงกี่ตัวแล้วคะตอนนี้เฟิร์น
เท่าเดิมประมาณเดิมแหละค่ะใช่
แล้วงานติดต่อมาเยอะมาก
งานคู่ก็มีติดต่อมาเรื่อยๆค่ะ
เราดูสโคปงานยังไงบ้างอะในการเลือกรับ
เช็คเออเรื่องยังไง
จริงๆเราสองคนมีผู้จัดการทั้งคู่เนาะที่คอยดูเรื่อง scope งานเรื่องอะไรอย่างเงี้ยอะไรที่จริงๆอะไรเราอยากทำทุกงานอะค่ะสองคน <chuckles> ถ้าเกิดว่าแบบคิวได้หรืออะไรลงตัวเราก็รับหมดค่ะ
อืม โอเคไหม โอเคเนาะโอเคขอบคุณเฟิร์นครับขอบคุณครับลูก
ขอบคุณค่ะ
insert ถ่ายรูปหน่อยนะจ๊ะ
ตามไปไหมตอนเย็น?